สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับ LINE Rangers กับ EP ที่ 17 นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนิดนึงนะ อาทิตย์หนึ่งนะ ก็ วันนี้มันอัปเดต patch ใหม่นะครับ มันก็เห็นไหมจะมีป้อมปราการโง่ๆอยู่ตรงกลางนะครับนะ มันก็ ให้ skin นะครับแต่ นะครับ แต่นะ skin นี่มันมี skin ฟรีกับ skin เติมนะครับ นะ วิธีการเปลี่ยน skin ก็ โคตรจะง่ายนะครับโคตรจะง่ายนะเห็นไหม เห็นคำว่า skin ป้อมปราการไหมก็นี่นะครับ นี่นะ นี่นะ ป้อมปราการพื้นฐานของ Ranger นะ แล้วก็มันมีตรงนี้นะครับ ตรงที่มาใหม่นะ เห็นไหม นี่นะ สิทธิ์เลื่อนขั้นนะครับ นี่มันคือสิทธิ์เลื่อนขั้นนะ รู้สึกว่า มันจะเป็นเกมพวก สิทธิ์เลื่อนขั้นนี่ก็จะเป็นเอา V Free Fire PUBG อะไรพวกนั้นนะครับ ก็ เกมเศรษฐีก็มีนะครับ แล้วก็ LINE Rangers นะ <laughs> รู้สึกว่าเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรเขาก็เลยทำแบบนี้นะ ทำให้คน ที่มีตังเทพขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่สำหรับสายฟรีนี่คุณก็ จะกากยิ่งขึ้นนะครับ ก็นะ ป้อมพิโก้ชายหาดเราก็จะยังไม่เติมนะครับ ก็ ให้มันถึงครบ30ซะก่อนนะเราค่อยเติมนะ เราก็เป็นสายฟรีนะครับ แต่เห็นป้อมปราการมันน่ารักก็เอาไว้ทีหลังนะครับ ก็ เราก็ยังจะไม่เติมนะ แล้วก็ป้อมฟรีนะครับ อยู่กิว อยู่จุดแลกเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่อยู่กิวดิจุดแลกเปลี่ยนนะ อ๋อล่วงอีกแล้ว ทำไมพวกเจ้ามาตีแต่ข้าคนนี้เชียว นะจุดแลกเปลี่ยนตอนนี้มันก็นะครับ ขออภัยการบริการครั้งนี้อยู่ในช่วงปรับปรุงนะซ่อมบำรุงนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะให้แลกนะ skin ป้อมนะ skin ป้อมของเมอรี่นะครับนะ ของเมอรี่นะมันจะให้แลกนะ แต่เราก็รอพรุ่งนี้นะครับ สงสัยจะเป็นวันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ก็น่าจะอัปเดตอีกครั้งนะครับ ก็นะ มันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ นะก็มีตัวละครโง่ๆอยู่1 2 3ตัวนะครับ ก็นะ ใครที่เปิดนี่ก็จงเค็มไปซะนะ จงเค็มไปซะเพราะเปอร์เซ็นต์มันโกหกนะครับ เปอร์เซ็นต์หลบมันว่านะ เห็นไหม เปอร์เซ็นต์หลบ แค่นี้ นะ แค่นี้เปอร์เซ็นต์หลบ 2% นะ 2% นะแต่เปิดจริงๆนี่ 2% แทบไม่เด้งนะครับ แทบไม่เด้งนะ ให้พวกเค็มๆที่อยู่ด้านล่างนี่นะครับนะ ก็นะน้องๆพี่ๆก็ไม่ต้องไปเปิดนะครับ เชื่อผมนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนี่ย นะ แคนของเราตอนนี้เราก็อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายในท่อเล่นะครับเนี่ย นะ ลมพัดลมเพไปตามกระแสนะ <laughs> เราก็อยู่โดดเดี่ยวนะครับ ชื่อกิวชื่อว่าคิวเลอร์นะ คิวเลอร์01นะก็นะ ใครที่ อยากจะเข้ากิวก็เข้าเลยนะครับนะเข้ากับผมหน่อยนะ น้องๆพี่ๆนะครับนะ คิวพวกสูงๆเขาไม่ให้เข้านะ ผมลองขอเข้าแล้วเขาว่า สมาชิกเต็มแล้วคุณกากเกินไปไม่ต้องเข้านะก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจนะพี่ไม่เคยเสียดายนะไม่เคยเสียดายไม่เคยเสียใจถึงแม้จะโดนใครทิ้งมาก็ตามนะ <laughs> ถึงแม้จะโดนใครทิ้งมาก็ตามพี่ก็ไม่สนใจนะแค่ซึมเศร้านะ <laughs> นะมัน ก็มีเท่านี้นะครับคลิปก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะวันพรุ่งนี้ก็จะได้ป้อมปราการนะครับ อย่าลืมกันนะครับไปแลกป้อมปราการฟรีๆนะ อยู่ที่การ จุดแลกเปลี่ยนนะครับอย่าลืมนะครับตอนนี้มันกำลังปรับปรุงอยู่นะ ปรับปรุงอยู่ ก็นะครับ อาริกาโตโกเซมัตสึนะ จานะ บ๊ายบาย